พามาทำแกงป่าเห็ดนะคะ นี่นะคะส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ ก็จะมีผักนะคะ ผักหวานผักชะอมนะคะ แกงใส่เห็ดนะคะเนี่ยนะคะ เครื่องปรุงส่วนประกอบต่างๆค่ะ แล้วเราก็นำหม้อมาตั้งไฟนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใส่ซอสลงไปแล้วเราก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่รสดีตามลงไปค่ะ แล้วเราก็มาใส่เครื่องแกงนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะคะ ตามด้วยพริกนะคะ พริกกับหอมที่เราโขลกไว้เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ ตามชอบเลยนะคะ ชอบรสไหนก็ใส่ไปเลยค่ะค่ะคือน้ำซุปหลังจากที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยผักหวานนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่ชะอมตามลงไปนะคะ ใส่ผักตามลงไปค่ะ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยเห็ดค่ะ พระเอกของเราวันนี้นะคะ แกงป่านะคะ แกงป่าเห็ดนะคะ เห็ดรวมมิตร ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เห็ดสุกนะคะ แล้วพอเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็มาใส่ใบแมงลักนะคะ ใบนี้จะทำให้มีรสชาติหอมนะคะ นะคะ ลำดับสุดท้ายเราก็ใส่ใบแมงลักนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้สุกค่ะ แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ